สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทันเรื่องทองกับ GCAP ครับ รายการที่จะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารการลงทุนทองคำ รายการที่ทำให้ไม่พลาดโอกาสทอง มองขาดโอกาสการลงทุนครับ วันนี้มีตัวเลข สาม ตัวด้วยกันครับที่จะมาแนะนำนักลงทุนหนึ่งครับ วันนี้มีเหตุการณ์สำคัญก็คือห้าโมงเย็นที่ผ่านมามีการประกาศตัวเลขของ เอ็น เอฟ ไอ บี ครับ คือดัชนีเชื่อมั่นธุรกิจขนาดเล็กครับ ที่มีการคาดการณ์ออกมาว่า เก้าจุดแปด เก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ตัวเลขจริงนั้นออกมาเกินคาดครับที่ หนึ่งร้อยสองเปอร์เซ็นต์ ครับ ตรงนี้บ่งบอกว่าอะไร ตรงนี้บ่งบอกถึงความเชื่อมั่นครับที่มีต่อนักลงทุนที่จะเข้าไปลงทุนต่อธุรกิจขนาดเล็กครับทำให้มุมมองเป็นในทางเชิงลบของทองคำครับ และเป็นมุมมองในทางเชิงบวกของดอลลาร์ครับทำให้ดอลลาร์นั้นแข็งค่าอย่างต่อเนื่องจากสัปดาห์ก่อนที่ผ่านมาครับ โอเคครับ ต่อไปคือตัวเลขของ วันนี้เวลา สองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มครับ มีการเปิดตลาดดาวโจนส์ เอส แอนด์ พี และ NASDAQ ขึ้นมาครับ ตรงนี้ครับนักวิเคราะห์มองว่า มูลค่า ของดัชนี เอส แอนด์ พี ดาวโจนส์และ NASDAQ นะครับเต็มมูลค่า เต็มมูลค่านี้หมายความว่าครับ หมายความว่า ราคานะครับไม่สอดคล้องกับพื้นฐาน ราคานั้นได้มีราคาสูงเกินพื้นฐานครับทำให้นักลงทุนครับ แกว่งครับ ก็คือหมายความว่าไม่มั่นใจครับ อีกต่อไปเลยทำให้ราคานั้นถูกเทขายลดลงครับ ดาวโจนส์ปรับลดลง สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ปรับลดลง สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปรับลง สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ต่อมาครับมีสงครามการเลือกตั้งนิดนึงครับของ ไบเดนและทรัมป์ครับ ไบเดนได้กล่าวว่าหากทรัมป์ได้เป็นประธานาธิบดีสมัยที่สองครับ เขาจะขึ้นภาษีย้อนหลังกับทรัมป์ครับ เนื่องจากทรัมป์ได้ทำลายธุรกิจ หรือเศรษฐกิจของสหรัฐไปอย่างรุนแรงครับ ต่อมาทรัมป์ได้สวนกลับทันควันครับ ก็คือทรัมป์ได้กล่าวว่าทรัมป์หากไบเดนได้เป็นประธานาธิบดีของสหรัฐครับ เขาจะเชื่อมความสัมพันธ์กับจีนและ จะลดภาษีนำเข้าสินค้าจากจีนครับ ตรงนี้ ไม่สอดคล้องกับนโยบาย America First ครับ จึงทำให้ ไบเดนอาจจะไม่ได้เป็นประธานไม่ได้เป็นประธานาธิบดีในครั้งถัดไปครับ หัวข้อข่าวที่สำคัญในคืนนี้ที่น่าติดตามนะครับ ในเวลาสามทุ่มก็คือตัวเลขตำแหน่งการเปิดรับ งานของสหรัฐครับที่ ห้าล้าน เก้าแสนห้าพัน ตำแหน่งครับ ตรงนี้ ต้องให้นักลงทุนคอยติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดนะครับ ต่อมาเราจะมาพบกับ อาจารย์ปุ้ยครับนักวิเคราะห์ทางเทคนิคที่จะมามองแนวโน้มของทองคำครับ ตอนนี้อาจารย์ปุ้ยอยู่อยู่ในสายกับเราแล้วครับ สวัสดีครับอาจารย์ปุ้ย
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ปุ้ยมีมุมมองความเห็นยังไงบ้างครับ เนื่องจากตัวเลขที่ เมื่อวานที่ผ่านมาและคืนนี้ครับ มีแนวโน้มดีขึ้นอย่างต่อเนื่องอาจจะกดราคาทองคำให้ลดลงครับ อาจารย์ปุ้ยมองยังไงบ้างครับ
ครับเมื่อวานนี้นะครับ ทองคำเนี่ยก็ มีการสวิงตัวค่อนข้างรุนแรงเหมือนกันนะครับ แต่เมื่อวานนี้นะฮะในช่วง เปิดตลาดมาเนี่ยนะครับก็ มีการอ่อนตัวลงนะครับ ต่ำสุดเนี่ยประมาณบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อย หก เหรียญนะครับเป็นจุดต่ำสุดนะแล้วก็ ในช่วงก่อนปิดตลาดเนี่ยนะครับก็ทำจุดสูงสุดนะฮะบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เหรียญ นะครับซึ่งก็ ค่อนข้างจะเหวี่ยงเหวี่ยงรุนแรงอยู่กันนะครับแต่ว่า สัญญาณของ indicator นะฮะของทองคำเนี่ยนะครับ นะมันมันยัง ยังโดนกดดันอยู่นะครับแต่แม้ว่าเมื่อวานเนี่ยมันจะมีการดีดตัวขึ้นได้ค่อนข้างสูงก็ตาม นะฮะแต่ว่าการดีดตัวขึ้นนั้นมันก็ยังอยู่ในวงจำกัดนะครับนะมันก็ทำได้แค่ขึ้นไป ทดสอบนะฮะแถวๆเส้นลูกวิ่ง average ห้าสิบ วันนะครับโดยบริเวณดังกล่าวเนี่ยนะฮะในกราฟสี่ สี่ชั่วโมงเนี่ยนะครับ บริเวณ เส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบวันเนี่ยนะครับนะมันมันก็ยังสามารถทำงานได้ค่อนข้างดีอยู่นะครับนะคือพูดง่ายๆว่ามันก็เป็นแนวต้านนะครับนะ ก็ แนวต้านเราเมื่อวานเนี่ยมันจะอยู่แถวๆที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง เหรียญนะครับนะแล้วก็ ดีดตัวขึ้นไปก็ทำได้ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ นะครับแล้วก็ในช่วงเช้านะฮะราคาก็ค่อยๆขยับตัวอ่อนตัวลงมานะครับนะซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยนะเราก็มองว่า ราคามันยังคงอยู่ในช่วงของการปรับฐานราคาอยู่ นะครับนะแต่พูดง่ายๆว่าทองคำเนี่ยการปรับฐานราคาเนี่ยมันมันยังไม่จบนะครับนะดังนั้นเนี่ยมันอาจจะต้องใช้ระยะเวลาสัก ระยะหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ย แนวรับในวันนี้นะฮะมันก็น่าจะอยู่แถวๆที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ เหรียญถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้า เหรียญ นะครับ ตรงกรอบนี้นะฮะจะเป็นกรอบแนวรับนะฮะแล้วก็ แนวต้านเนี่ยก็จะอยู่แถวๆที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง เหรียญนะฮะก็เป็นแนวต้านเดิมของวันวานนี้นะครับนะก็มองว่าหากราคามีการย่อตัวหรืออ่อนตัวลงเนี่ยนะฮะก็ นักลงทุนก็ยังยังน่าจะ เสี่ยงเข้าซื้อได้อยู่นะครับ นะโดยมีจุด stop loss นะครับหากราคามันเคลื่อนตัวต่ำกว่าระดับ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญลงมาแล้วเนี่ยนะครับแนะนำว่าให้ชะลอการลงทุนออกไปก่อนนะครับเพราะว่า หากราคาเคลื่อนตัวต่ำกว่าระดับ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญลงมาแล้วนะครับ นะ มันคือการ ขยับตัว ที่ มีแนวโน้มที่ค่อนข้างจะมองเป็นลบแล้วนะครับคือพูดง่ายๆว่าถ้าราคาเคลื่อนตัวต่ำกว่าระดับ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญลงมาแล้วเนี่ยนะมุมมองของทองคำเนี่ยมันจะเริ่ม มีมุมมองที่ค่อนข้างจะเป็นลบหรือพูดง่ายๆว่าสัญญาณของระยะ แนวโน้มระยะระยะยาวของทองคำเนี่ยมันเริ่มมีมีมุมมองที่เปลี่ยนแปลงไปคือจากก่อนหน้านี้เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะฮะมันก็เริ่มจะมีมุมมอง ที่เป็นขาลงแทนนะครับนะดังนั้น หากราคาขึ้นตัวต่ำกว่าระดับ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญลงมาแล้วนะฮะแนะนำว่า ชะลอการลงทุนหรือตัดสถานะขาดทุนออกไปก่อนนะครับ แต่ว่าปัจจุบันนะครับราคามันยังไม่หลุดนะฮะแล้วก็ยังเคลื่อนตัวอยู่เหนือระดับ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญ มันยังมีมุมมองที่ค่อนข้างจะยัง เป็นบวกได้นะครับคือพูดง่ายๆว่านักลงทุนยังสามารถที่จะเก็งกำไรในทิศทางขาขึ้นได้นะครับโดยเฉพาะ ยกตัวอย่างเมื่อวานนะครับราคาก็เคลื่อนตัวเข้าใกล้ระดับ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญในท้ายที่สุดก็มีแรงซื้อกลับขึ้นไปนะครับดังนั้นเนี่ยนักลงทุนก็ยังสามารถที่จะเก็งกำไรในทิศทางขาขึ้นได้อยู่นะครับแต่เนื่องจากว่า มันยังอยู่ในช่วงการปรับฐานราคานะครับดังนั้นการดีดตัวขึ้นมันอาจจะดีดตัวขึ้นได้ไม่มากนะฮะดังนั้นเนี่ย แนวต้านที่ค่อนข้างจะแข็งแรงอยู่เนี่ยมันก็จะอยู่แถวๆที่บริเวณ หนึ่งพัน เก้าร้อยสี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เหรียญประมาณนี้นะครับดังนั้นเนี่ย หากสถานะที่มีกำไรอยู่แล้วนะฮะหรือนักลงทุนที่ถือสถานะฝั่งซื้อเนี่ยนะครับอาจจะต้องไปปิดทำกำไร ใกล้ๆกรอบแนวต้านนะครับซึ่งซึ่งบริเวณดังกล่าวเนี่ยนักลงทุนสามารถที่จะ ทำสถานะปิดสถานะทำอะไรออกไปก่อนก็ได้นะครับแล้วก็รอการอ่อนตัวค่อยพิจารณาเข้าซื้อใหม่นะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งนะครับถ้าราคามันสามารถที่จะทะลุกรอบ หนึ่งพัน เก้าร้อยหกสิบ เหรียญขึ้นไปได้แล้วเนี่ยนะครับก็แนะนำว่า follow buy หรือถือสถานะ ไปทำกำไรที่สูงกว่านะครับนะก็ เป็นแนวทางการลงทุนนะครับนะ มาดูในส่วนของทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ ทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า นะฮะถ้าดูจากภาพกราฟแล้วเนี่ยนะครับการเคลื่อนตัวเนี่ยนะฮะราคาเนี่ยมันยังเคลื่อนตัวต่ำกว่าระดับเส้นค่าเฉลี่ยระยะกลางนะครับนะดังนั้นเนี่ยการดีดตัวขึ้นเนี่ยก็อาจจะดีดตัวขึ้นได้ไม่มากสักเท่าไหร่นะครับนะโดยมีกรอบแนวต้านนะครับก็จะอยู่แถวๆที่บริเวณ สองหมื่นแปดพันแปดร้อยสามสิบ บาทนะครับ นะในขณะเดียวกันแนวรับเนี่ยก็จะอยู่แถวๆที่บริเวณ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาทนะครับ นะก็ นักลงทุนก็ยังสามารถที่จะเก็งกำไรในทิศทางขาขึ้นได้เช่นกันนะฮะหากราคามีการย่อตัวหรืออ่อนตัวลงมาเข้าใกล้แนวรับนะนักลงทุนก็ เข้าซื้อเพื่อเก็งกำไรได้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรนะครับเราคงจะต้องมาติดตามทิศทางแล้วก็แนวโน้มราคาทองคำกันต่อไปในวันวันรุ่งขึ้นนะครับ
ขอบคุณอาจารย์ปุ้ยมากนะครับที่ให้ มองถึงแนวโน้มแนวรับและแนวต้านครับอาจารย์ปุ้ยมีการสรุปว่าภาพรวมของทองคำถ้ายังไม่หลุดที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ให้มีสถานะบายก่อนครับเพราะว่า หนึ่งพันเก้าร้อย เป็นจุด stop loss หากหลุด หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วนักลงทุนควร wait and see หรือรอก่อนนะครับ โดยอาจารย์ปุ้ยมองถึงกรอบแนวต้านที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง จุดครับและแนวรับที่ หนึ่งพัน เก้าร้อยห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ นักลงทุนท่านใดสนใจติดต่อซื้อขายและเปิดบัญชีครับสามารถ สมัครได้ด้านล่างนี้เลยครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ